สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Enconcept E Studio นะคะ รายการทีวีที่เหมือนห้องเรียนทุกประการค่ะ เอาละค่ะ เรามาผ่าข้อสอบกันต่อดีกว่านะคะ X 23 หน้า 12 ข้อ 48 ค่ะ Increased contraceptive use caused a decline on the number of abortions performed worldwide from 1995 to 2003 เขาบอกว่า contraceptive แปลว่าอะไรคะ ยาคุมไงล่ะคะ การใช้ยาคุมก่อให้เกิดการลดลงค่ะฉะนั้น subject หรือประธานอยู่ที่ use การใช้ยาคุมค่ะ กริยาข้อ 2 ถูกหรือยังคะลูก caused เติม ed เป็นอดีต เพราะว่าเหตุเนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 95 ถึง 2003 เพราะฉะนั้นเป็น past simple เติม ed ถูกหรือยังคะลูก ถูกแล้วค่ะ object ก่อให้เกิดอะไร ก่อให้เกิดการลดลง a decline ฉะนั้น subject verb object ครบแล้วค่ะ ทีนี้น้องๆตอบกันข้อไหนบ้างเอ่ย ข้อ 1 เนี่ย increased มันเป็นยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะลูก การใช้ยาคุมกำเนิดที่เพิ่มขึ้นนะถูกทำให้เพิ่มขึ้นเลยเติม ed นะเป็นกริยาช่อง 3 เราเรียกว่า participle หรือ past participle นั่นเองค่ะ ด้วยเหตุผลเดียวกันข้อ 1 ถูก ข้อ 4 ก็ต้องถูกด้วยค่ะ เพราะเขาบอกว่าจำนวนของการทำแท้งหรือ abortions ที่ถูกกระทำขึ้นทั่วโลก performed เติม ed เพราะการกระทำแท้งต้องถูกกระทำถูกไหมคะ perform แปลว่าแสดงหรือกระทำก็ได้ค่ะ รูปอะไรกันแล้วคะ verb ช่อง 3 หรือ past participle นั่นเองค่ะ เหมือนกับ she loves the man kicked by her หล่อนเนี่ยไปหลงรักผู้ชายที่ถูกเตะโดยหล่อน ซาดิสมากๆเลยค่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ แบบนี้ kicked เป็น verb ช่อง 3 ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้ามันคือ the man ผู้ชายคนไหนล่ะคะ ผู้ชายที่ถูกเตะโดยหล่อนค่ะ ผู้ชายคนนี้ถูกกระทำจึงเป็นรูป verb ช่อง 3 verb ช่อง 3 ใช้ขยายคำนาม เราเรียกว่าอะไรนะคะ past participle ค่ะ เฉลยอะไรดีเอ่ย ข้อนี้ว่า preposition ค่ะ ใช่แล้ว ข้อ ถูกต้องแล้วครับ เก่งมาก 3 ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ การลดลง ในเรื่องใด การลดลงในเรื่องจำนวนของการทำแท้ง จะไม่ใช่ on ค่ะ ใช้อะไรคะลูก in ค่ะอ๋อ a decline in a decline in นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยข้อ 3 เลยค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ อย่าลืมมาติดตามนะคะ X by ครูพี่แนนนะคะ เราจะมาผ่าข้อสอบภาษาอังกฤษข้ออะไรต่อไป ติดตามตอนหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ้ Socialista เราเฟซบุ๊กกระหนำคอยติดตามทวิตทุกวัน Socialista สิ่งดีเราให้กัน อยากแบ่งปันเรียนรู้กับเธอ